เต็งหนึ่งขึ้นมาบนเวทีเต็งหนึ่งลูกแดนไพร และป้าดาขวัญใจวาไรตี้บาร์ หาดละไมเกาะสมุย วันนี้ท่านผู้ชมหนาแน่นมากนะครับจากนานาชาติ อาจารย์วีรชัยวันนั้นไม่ยอมผ่าตัดให้เราที่นี่ส่งเราไปโรงพยาบาลโดยรถ ปอเต็กตึงเฉยเลย Up to the ring at the red corner is Miss เต็งหนึ่งลูกแดนไพร The Lower Bar versus Blue corner is Miss Dada Love Sex Bar ป้าดาจอมทรหดของเรานะครับ และกรรมการคืออาจารย์พรเทพสอนทอง Pre-fight ไหว้ครูครับไหว้ครู pre-fight โอเค น้องเต็งหนึ่งนั้นสักยันต์มาทั้งตัวครับมีกากบาทแห่งความ โหดร้ายอยู่ที่บั้นบั้นบั้นเอวด้วยนะฮะ คืนนี้จะฝ่าด่านอรหันต์ป้าดามฤตยูตัวละตัวน้อยๆนี่ได้หรือไม่ติดตามชมนะครับเพราะน้องเต็งหนึ่งไม่ค่อยจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะอินกับมวยที่ใช้หมัดหนักๆเท่าไหร่ แต่ป้าดาก็ป้าดานะครับเฮ้ยป้าดาเว้ย อย่าเป็นลมนะเว้ยถ้าโดนเข่าไอ้เต็งหนึ่งอ่ะ อ่าป้าดารู้ว่าควรจะทำยังไง ขวัญใจพวกเรามายาวนานนะสำหรับน้องดา เธอเคยไปอยู่ต่างประเทศและไปชกที่ต่างประเทศหลายปีเพิ่งกลับมาแล้วครับ รางวัลยกที่หนึ่งสาวสวยสวย สังหาร น้องเต็งหนึ่งลูกเด่นไทยยิงมาซ้ายขวายิงมา ขวาซ้ายแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายที่ถนัดเธอเป็นผู้ที่สูงยาวเขาดีแต่ผอมกว่าน้องปาดาปาดานั้นแลกเรียกพี่ อ่าอ้าวปาดาเข้าไม่ถึงครับ น้องเต็งหนึ่ง วันนี้มาในทรงผมอันอมตะของเธอ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับยังเรียนอยู่ราชภัฏสมุยครับ เรียนด้วยเงินชกมวยนี่แหละอ่าเป็นยอดกตัญญูบุคคลต่อยหมัดกองกวาดได้ ปาดาปาดาเอายังไงเออแอคชั่นดีโอ้ปาดาขี้กว่าเอ้ย เต็งหนึ่งระดมหมัดซ้ายขวาเข้าไปหน้าโอ้นี่ใครว่าเต็งหนึ่งต่อยเป็นเต็งหนึ่งต่อยดีมากเลยครับต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาขวาขวาซ้ายปาดาหาจังหวะไอ้เต็งหนึ่งเข่ายัดไส้ปาดาแล้วก็ต่อยโอ้ยมาโหดครับเต็งหนึ่งคืนนี้มาโหดยังไงยกสองน้องต้องจะให้ได้น ป้าดามันอืดจะตายพุ่งเลยป้าดาก็พุ่งเต็งก็ต่อยมาซ้ายขวาซ้ายขวาเอาซ้ายขวาหมัดที่เตะแล้วก็ทุบครั้งแล้วต่อยหมัดขวาป้าดาชักปืนก็ออกจากมือไม่ได้โดนหักศอกซ้ายเข้าใส่อีกเต็งหนึ่งอ้าวทั้งศอกซ้ายทั้งอุดรูจมูกแต่ป้าดายังเต็งหนึ่งไม่รอช้าครับพยัคฆ์สาว สวยพี่ข้าสวยสังหารของแท้แน่นอนเต็งหนึ่งลูกแดนไพร นำเสนอโดยสมุยวาไรตี้คืนนี้มันครับและทุกวันเสาร์มวยฟรีมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่ใช้มวย มวยที่เรียกว่าเป็นมวย แม่เหล็กทั้งนั้นที่มาชกโดยอาจารย์โดยลุงเกียงฤทธิ์จิตภักดีสอจิตภักดีนะครับป้าดาตั้งหลักได้แล้วป้าดาเริ่มที่จะจิกมา แห่งหนึ่งก็บุกโถมเข้าไปอาศัยความก้านยาวและสาวกว่าความสาวจะเอาป้าดาลงหรือไม่ เอ๋ยดูกันจะจับแข้งขวาแข้งซ้ายหมัดขวาซ้ายขวาซ้ายขวา น้องเต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งลูกแดนไพร หัวใจจะใหญ่กว่าตับอัดเข้าอีกแล้วเดินตั้งขยี้โอ้ รู้ฤทธิ์ป้าดาเลยแขนนะครับแขน แขน ไหล่ซ้ายนะครับ ลงเห็นเห็นเอ้าป้าดาป้ามหาภัยนี่สุดยอดเลย เต็งหนึ่งโชคร้ายนะครับ ทั้งนั้นที่ทำมาดีตลอดแต่โดน ลูกเหวี่ยงของป้าดา แต่ The winner is Miss Dada. ว้าว Love Check Bar Support โอ้ ไอ้ she return พอเรา come back มาสู่สนามเก่า นี่เป็นไฟต์ที่สองที่น็อกเอาน็อกเอา ฮะที่เรียกป้าดาว่าเรียกแทนลูกนะครับ อ่าแล้วน้องแตงเรืองลูกแทนไผ่เขาเสียงปรบมือด้วยครับ นะฮะ ท่านผู้ชมก็บอกว่าชกได้ดีมากแต่ว่า มีโชคไม่ดี โอเคนักมวยคู่ต่อไปนะครับเจอกับซุปเปอร์มันจาสุกีฬาบ้านเลและวันสงกรานต์เล็กตลิ่งงามหรือตลิ่งงามมวยไทยนะครับออเลนบาร์และเดอะมันนี่บาร์ผู้ส่งขึ้นประกวดคืนนี้ ป่าวัดครับ
สำหรับนักมวยผู้หญิง